สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูต้นนะครับสุภวัฒน์ชาวเกษมเนอะในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับกับงานประดิษฐ์ครั้งที่2แล้วนะครับนะคราวที่แล้วเราทำอะไรกันเอ่ยจำได้ไหมครับ เราทำอะไรกันเราทำ เก่งมากครับมีเพื่อนตอบแล้วคือทำอะไรขวดน้ำถูกไหมครับขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้เนอะเป็นไงได้กลับไปทำบ้างไหมเอ่ย มีคนบอกว่าได้ลองกลับไปทำถูกไหมครับเรามาต่อกันที่ครั้งที่2เลยจะทำอะไรเดี๋ยวจะมีเฉลยเดี๋ยวมีเฉลย แต่ก่อนอื่นช่วยดูก่อนนะโอเคไหมเราจะไปที่มาตรฐานการเรียนรู้ก็คือมาตรฐานที่ง 1.1 นะครับเนื้อหาบนกระดานเลยนะครับโอเคไหมแล้วก็ตัวชี้วัดมี3ตัวชี้วัด บนกระดานเช่นกันนะต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1นักเรียนนะครับจะสามารถอธิบายวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนในการประดิษฐ์ดอกอะไรดอกลีลาวดีติดผนังได้นะครับแล้วก็2ประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังได้และก็3นักเรียนจะเห็นถึงประโยชน์การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ใช้สอยแล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่าของสิ่งของเหลือใช้ได้นั่นเองครับ เรามาสังเกตกันที่ภาพที่1แล้วตอบคำถามกันดีกว่าว่าภาพที่1นั้นคืออะไร เห็นเป็นภาพอะไรครับนักเรียนเห็นภาพอะไรเอ่ย โหทุกคนรู้จักอยู่แล้วคืออะไรครับคืออะไร กระดาษลังถูกไหมกระดาษลังมีอยู่ทั่วไปเลยใช่ไหมครับใช่ไหมรอบๆตัวนักเรียนก็อาจจะมีกระดาษลังแล้วนักเรียนเนี่ย หาจากแหล่งไหนได้บ้าง ที่เยอะๆเยอะๆนักเรียนคิดว่าที่ไหนมีเยอะ มีที่ไหนครับที่บ้านถูกไหมครับมีที่บ้านตอนซื้อของมาใหม่ๆแล้วก็จะมีกระดาษลังถูกไหมครับหรือว่าที่โรงเรียนมีลังใส่หนังสือถูกไหมครับหรือว่าในท้องถิ่นของตัวเองก็จะมีกระดาษลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ จากภาพนะครับนักเรียนบอกสิครับว่าจากกระดาษลังที่นักเรียนเห็นบนกระดานเนี่ยนักเรียน สามารถเอาไปประดิษฐ์อะไรได้บ้างเอาไปประดิษฐ์อะไรได้บ้างเอ่ยไปทำอะไรได้บ้างนักเรียนคิดว่าเราจะเอากระดาษลังเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง มีคนตอบกรอบรูปอะไรอีกครับกล่องใส่ดินสอมีอะไรอีกนะโคมไฟโหอันนี้ประดิษฐ์ชั้นวางของเลยโอเคอันนี้คือตัวอย่างที่เพื่อนตอบมานะครับ เก่งมากเลยต่อไปครูมีรูปนักเรียนนักเรียนสังเกตจากภาพนี้ให้ครูหน่อยว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเนี้ย ทำมาจากวัสดุอะไรได้บ้าง ทำอะไรจากอะไรได้บ้างเอ่ยเพื่อนบอกว่าผมเคยเห็นครับทำจากอะไรลูกปูนปลาสเตอร์มีอะไรอีก กระดาษโอ้โหมีคนทำเห็นบอกว่าทำจากกระดาษด้วย ถูกต้องเลยครับอันนี้ครูยกตัวอย่างมาก็คือทำจากปูนปลาสเตอร์แล้วก็ทำจากกระดาษได้แล้วนักเรียนคิดว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเครื่องมืออะไรบ้างในการประดิษฐ์ดอกลีลาวดีนี้ ทำอะไรบ้างใช้อะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างครับเมื่อกี้จากนี้ปูนปลาสเตอร์มีอะไรอีกกระดาษสีถูกไหมครับกระดาษสีนะไม่ใช่กระดาษสีนะกระดาษแล้วก็สีพู่กันแลกเกอร์แม่พิมพ์แบบแล้วก็กาวนั่นเองครับ ยากหรือง่ายเนี่ย ยากหรือง่ายเอ่ยอยากทำยังถ้าอยากทำแล้ว ก่อนอื่นเลยให้พวกเราเนี่ยครับแบ่งกลุ่มเลยตามความเหมาะสมเลยแล้วก็ช่วยกันสืบค้นซิเกี่ยวกับการประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังเนี่ย จากแหล่งเรียนรู้หลายๆแหล่งเลยไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่าในห้องสมุดก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยกัน นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาสนคุยกันสนทนากันแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลที่เพื่อนได้มาถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าอันไหนน่าสนใจและก็สามารถนำไปใช้ได้ให้เวลาสักแป๊บนึงโอเคไหมครับ โอเคเริ่มเลย เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ไป ศึกษาข้อมูลมาแล้วอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนเลยว่าดอกลีลาวดีเนี่ยคืออะไรถูกไหมอันนี้คือดอกอะไรถูกไหมต้องไปหาก่อนว่านี้ดอกนี้คือดอกอะไรเหมือนครูเฉลยไปแล้วเนอะถูกไหมคือดอกลีลาวดีถูกไหมครับดอกลีลาวดีเนี่ยเป็นดอกที่ได้รับความนิยมเป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีรูปทรงและสีสันของดอกที่สวยงามสามารถนำดอกลีลาวดีเนี่ยมาประดับตกแต่งบ้านให้สวยงามได้โดยนำเศษกระดาษต่างๆเนี่ยมาสร้างสารประดิษฐ์เป็น ที่ประดับผนังบ้านซึ่งจะช่วยทำไมครับประหยัดค่าใช้จ่ายลดปริมาณขยะในบ้านของเราเนี่ยให้น้อยลงและยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เป็นไงนักเรียนเห็นประโยชน์ของการประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังยังเห็นไหมครับ แล้วนักเรียนจะทำยังไงต่อกันดี ทำยังไงต่อกันดีทำยังไงต่อกันดีเอ่ย ให้พวกเราเนี่ยครับรวมกลุ่มกันวิเคราะห์ซิว่า เราจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ลองบอกวิธีการทำซิขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังว่าจะทำยังไง ช่วยกันคิดซิว่าจะต้องทำยังไงเริ่มจากอะไรก่อนโอเคไหมครับเดี๋ยวครูก็จะมีของครูก็เหมือนกันโอเคไหมครับ ให้เวลาสักแป๊บหนึ่ง โอเค โหทุกคนเหมือนหาข้อมูลมาหมดแล้วเลยโอเคไหมงั้นเดี๋ยวไปเลยไปที่วัสดุอุปกรณ์เลย จะมีอะไรบ้างมีกระดาษลูกฟูกหรือกระดาษลังถูกไหมครับมีอะไรอีกกระดาษหนังสือพิมพ์สีโปสเตอร์พู่กันกรรไกรหรือคัตเตอร์แลกเกอร์ชนิดพ่นแล้วก็กาวนั่นเองครับจากรูปเลยเห็นรูปไหมครับเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปประดิษฐ์กันเลยไหมไปเริ่มกันเลยแต่จะเป็นขั้นตอนทีละขั้นโอเคไหมครับเดี๋ยวครูจะอธิบายแบบช้าๆให้นักเรียนเข้าใจเนาะโอเคนะเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยขั้นตอนที่1ให้นักเรียนนะครับออกแบบรูปร่างรูปทรงของดอกลีลาวดีโดยให้นักเรียนนะครับอาจจะศึกษาจากดอกจริงๆว่าดอกจริงๆของลีลาวดีเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าจากภาพถ่ายหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่นักเรียนได้สืบค้นมานะครับแล้วก็วาดแบบลงกระดาษลูกฟูกเลยแล้วก็จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดออกมาเห็นไหมจากรูปครูก็จะมีดอกลีลาวดีให้แล้วก็ออกแบบลงบนกระดาษลูกฟูกถูกไหมอันนี้คือขั้นตอนที่1โอเคไหมครับต่อมาที่ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2เนี่ย เราจะวาดโครงสร้างแบบอีกหนึ่งชิ้นนักเรียนอาจจะงงเดี๋ยวครูอธิบายเป็นรูปนะครับโอเคไหมอธิบายเป็นรูปแล้วก็วาดแบบดอกอีกหนึ่งชิ้นเพื่อนำมาทากาวติดซ้อนกันให้หนาขึ้นนักเรียนโอ้ยงงแล้วจากรูปแรกนักเรียนเห็นอะไรเอ่ยเห็นเป็นรูปร่างของอะไรเป็นรูปร่างของดอกถูกไหมครับอันนี้คือส่วนที่1ก็เป็นดอกถูกไหมอันที่2เป็นดอกกับอะไรเป็นดอกกับใบที่ซ้อนกันอยู่ข้างหลังถูกไหมครับและอันที่3ล่ะอันที่3ก็จะเป็นทั้งดอกทั้งใบที่ซ้อนกันอยู่ถูกไหมครับเราต้องทำทั้ง3อันเลยโอเคไหมครับ เข้าใจไหมพอเข้าใจไหมเอ่ย เก่งมากเลยเราก็มาต่อกันที่ขั้นตอนที่3นะครับนักเรียนขั้นตอนที่3นะครับเราก็จะตัดกระดาษลูกฟูกขนาดเท่าโครงสร้างอีก1ชิ้นโอ้ยนักเรียนอาจจะงง อันเนี้ยเมื่อกี้เราตัดไปชิ้นนึงแล้วถูกไหมครับอันนี้เราก็ตัดเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับไว้สำหรับเป็นที่แขวนผลงานนะครับโดยที่เราเจาะรูตรงกลางให้เป็นวงกลมเล็กๆสำหรับเป็นที่แขวนตะปูนะครับแล้วก็ตัดดอกตูมตามแบบที่เราวาดไว้นะครับอีก1ชิ้นนั่นเองครับ ไม่งงเนาะโอเคไหม ต่อมานะครับเราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่4ของเราเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วถูกไหมให้พวกเราเนี่ยครับนำเศษกระดาษนะครับนำกระดาษเศษกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับมาม้วนเป็นเส้นๆจากภาพนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นเส้นๆถูกไหมทากาวแล้วติดตามลายเส้นของกลีบดอกแล้วนำเศษกระดาษมาฉีกเนี่ยครับเป็นชิ้นเล็กๆชุบน้ำหมาดๆทากาวแล้วปะติด กับแบบดอกจนเต็มเลยโอเคไหมครับวิธีการทำนะครับคล้ายๆกับเปเปอร์มาเช่เลยโอเคไหมครับหลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วเป็นไงบ้างครับพอจะตามทันไหม ไม่ยากเนอะไม่ยาก พอมาสู่ขั้นตอนที่5เราก็จะทำไมครับปะติดดอกจนมีความหนาก็คือเมื่อกี้เราทำเปเปอร์มาเช่นะครับทำไปแล้วใช่ไหมทำเหมือนเปเปอร์มาเช่แล้วก็ปะไปเรื่อยๆจนเขามีความหนาเพื่อเพิ่มมิติให้เขาโอเคไหมครับให้ดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นตามความต้องการของนี้เลยโอเคไหมครับแล้วก็ทากาวและนำมาติดบนกระดาษลูกฟูกที่ทำใบอันนี้คือขั้นตอนประกอบแล้วปะติดใบให้หนาตามความต้องการเช่นเดียวกันโอเคไหมเหมือนเมื่อกี้เราทำดอกเสร็จปุ๊บเราก็มาทำที่ใบโอเคไหมครับโนโอเคไหมหลังจากนั้นเราก็ติดด้านหลังด้วยอย่าลืมติดด้านหลังที่เรา ตัดเอาไว้เมื่อกี้ถูกไหมครับไว้สำหรับทำอะไรเอ่ยทำที่แขวนเราก็ต้องทำให้เขามีมิติขึ้นมาด้วยโอเคไหมและอย่าลืมอะไรเอ่ยอย่าลืมดอกตูมด้วยโอเคไหมครับให้มีเขามีมิติทุกสัดส่วนเลยโอเคไหมครับจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งโอเคไหมเอ่ย แล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไรกันต่อดี เราก็จะมาทำไมทาสีดอกใบและดอกตูมนะครับด้วยสีรองพื้น 2-3 ชั้นกระดาษนะครับจะแข็งขึ้นคล้ายๆกับกระเบื้องแต่มีน้ำหนักเบานั่นเองครับ เป็นไงสวยไหมเริ่มสวยแล้วถูกไหมครับ เรามาสู่ขั้นตอนที่ 7 เลยเมื่อเราทาสีรองพื้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเริ่มทาสีเหลืองอ่อนที่กลีบดอกไล่สีนะครับให้กลมกลืนกันทาสีใบก้านใบเส้นกลางใบดอกตูมแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาดอกตูมนะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ประกอบดอกตูมถูกไหมเอาดอกตูมนะครับมาแปะ ตรงกลางระหว่างดอกและใบจากนั้นเราก็จะฉีดพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาให้ทั่วก็จะได้ผลงานอย่างที่นักเรียนเห็นในรูปเลยเป็นยังไงครับ ไม่ยากเนอะไม่ยาก แล้วต่อไปเราก็จะไปดูข้อเสนอแนะกันโอเคไหมครับว่าข้อเสนอแนะของครูมีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเราได้ประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังไปแล้วเป็นไงบ้างครับสำเร็จไหมเอ่ยทีนี้ครูก็มีข้อเสนอแนะให้กับพวกเราดังนี้นะครับเรามาดูก่อนเลยข้อเสนอแนะของครูมีอะไรบ้าง 1. นักเรียนนะครับควรทาสีรองพื้นเช่นสีขาวก่อนทาสีอื่นเพราะจะทำให้ผลงานนะครับมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ขรุขระด้วยนะครับข้อที่ 2ดอกลีลาวดีเนี่ยครับสามารถประดับผนังหรือว่านำเป็นของขวัญหรือของที่ระลึกได้โดยอาจจะปรับแบบให้เล็กลงหรือจะทำให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะบรรจุ ลงในบรรจุภัณฑ์ของเราก็ได้โอเคไหมครับโอเคไหมจะได้สวยงามมากยิ่งขึ้นเนาะจะได้ไปมอบให้เป็นของขวัญได้โอเคไหม จากนั้นนะครับครูอยากให้พวกเรานะครับแบ่งกลุ่มหรือเข้ากลุ่มนะครับตามเดิมแล้วก็ลองประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังเนาะตามขั้นตอนที่ครูได้เสนอแนะให้โอเคไหมครับโดยการให้พวกเราเนี่ยครับร่วมกันวางแผน วิธีการประดิษฐ์ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุเลยอุปกรณ์ขั้นตอนการประดิษฐ์นะครับเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีคุณภาพและมีความสวยงามและลงมือประดิษฐ์ตามที่แผนที่นักเรียนวางไว้เลยโอเคไหมไอ้ขั้นตอนเมื่อกี้ครูเป็นแนวทางให้กับพวกเราเฉยๆโอเคไหมครับเนาะอยากให้พวกเรานะครับลงมือทำเลยหรือว่าจะเอาขั้นตอนการทำของครูไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะครับ เมื่อนักเรียนได้เสร็จแล้วครูอยากให้พวกเราเนี่ยครับทำไม ร่วมกันประเมินผลงานของตนเองว่ามีความสวยงามเรียบร้อยมีความแข็งแรงทนทานหรือเปล่าถ้าหากมีข้อบกพร่อง ส่วนไหนให้นักเรียนนะครับช่วยกันปรับปรุงและแก้ไขนะครับให้ดียิ่งขึ้น ต่อไปเดี๋ยวครูจะให้ไปดูเกณฑ์การให้คะแนนเนาะเกณฑ์การประเมินชิ้นงานการปฏิบัติ งานประดิษฐ์ชิ้นงานจะเป็นดังนี้เลยโอเคไหมครับมีไล่ลำดับไปเลย4 3 2 1โอเคไหมครับ เดี๋ยวให้นักเรียน อ่านกันสักครู่หนึ่ง โอเค ต่อมา เราก็มาสรุปความรู้กันนะครับว่าการประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังเนี่ยเราสามารถทำได้โดยนำกระดาษลูกฟูกหรือกระดาษลังนะครับมาสร้างสรรค์ประดิษฐ์ขึ้นรูปทำโครงเป็นวัสดุที่ทำไมครับหาง่ายในโรงเรียนหรือท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นของตกแต่งซึ่งช่วยทำไมครับประหยัดค่าใช้จ่ายลดปริมาณขยะในโรงเรียนหรือท้องถิ่นให้น้อยลงรวมทั้งยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับโลกของเราอีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ต่อไปเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยครับ เมื่อทำเสร็จแล้วใช่ไหมให้พวกเราเนี่ยครับลองเอาผลงานเนี่ยครับมา นำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเองพร้อมอธิบายด้วยว่าขั้นตอนนี้ใครทำอะไรทำยังไงโอเคไหมครับจากนั้นน่ะให้เพื่อนกลุ่มอื่นนะครับช่วยกันชื่นชมแล้วก็ประเมินผลงานว่าของใครสวยมากสวยน้อยมีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับแล้วเราก็ไปดูตัวอย่างชิ้นงานกันที่จะได้เป็นยังไง จะเป็นแบบนี้เลยสวยไหมครับเห็นไหมเห็นไหมสวยไหมเงาแวบเลยเพราะจากการพ่นแลกเกอร์เนอะโอเคไหมครับจากนั้นนะครับครูอยากให้พวกเรานะครับนำผลงานดอกลีลาวดีนะครับมาประดับตกแต่งห้องเรียนหรือภายในบ้าน ให้ห้องเรียนของเราหรือบ้านเราเนี่ยสวยงามหรือจัดกิจกรรมทักษะงานประดิษฐ์ในโรงเรียนเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้คนที่สนใจหรือนักเรียนที่สนใจหรือเพื่อนที่สนใจนะครับพวกเราเป็น advance เลยใช่ไหมก็สามารถสอนคนอื่นได้โอเคไหม เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราประดิษฐ์ดอกลีลาวดีประดับผนังงาจากกระดาษลังเห็นไหมเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายเลยถูกไหมครับหาได้ในโรงเรียนท้องถิ่นของเราถูกไหม อันนี้ประดิษฐ์ชิ้นที่2แล้วนะ จะมีชิ้นที่3อีกหรือเปล่าต้องไปคอยติดตามกันโอเคไหมครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ